ป้าไปไหนตลาดอะคะ ไปตลาดมาแล้วเหรอ ทำไมมาตามอีกแล้วเหรอ แล้ววันนี้ไม่เอาตุ๊กตามา ไม่เอาตุ๊กตามาขึ้นมาเหรอ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเก็บที่นอนก่อน ไปรอไปรอ นั่งลงนั่งลงเก็บที่นอนก่อนนั่งลงนั่งลง ไปนั่งรอก่อน เก็บที่นอนก่อน หยุดหยุดหยุด หยุด เดี๋ยว โอ๊ยจุก โอ๊ยไปนั่งรอก่อนหู รอไปก่อนนะ เปลี่ยนเสื้อผ้าก่อน ใช่เปล่า นะ นั่งรอไปก่อนเดี๋ยวขอเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนโอ้โหเมื่อกี้กระโดดใส่หน้าอกแม่ โอเคนะ ไปหาป๊ากันเร็วพร้อมแล้วแม่ค่อยๆมาเอาตะกร้าผ้าปะวันนี้ผ้าเยอะนี่ เอาตุ๊กตาตัวนี้สิ เอาตัวเล็กไปสิ เอาตัวเล็กไปพี่ลิงเนี่ยมันเกี่ยวขา ไม่ฟังเลย เดี๋ยวได้ไปปิดพัดลมก่อน ปิดพัดลมก่อน ปิดฟอกอากาศด้วย อ่ะไป อ้าว โอ้ย อ่ะเชิญค่ะไป อ่ะไปค่ะ ค่อยๆลงเห็นไหมขาพี่ลิงมันยาวเนี่ย พาเพลินจะเหยียบ เดินช้าๆก็ได้ อ่ะไปไปหาป๊าเลยแม่ไปเอาตะกร้าผ้าก่อน ไหนป๊าอยู่ในครัวเหรอลูก ก่อนนี่น้องกินสองตัวตัวนี้ นะคะ แล้วก็ตัวนี้ นะคะเดี๋ยวจัดการยัดใส่กล้วยก่อนค่ะ หยุดหยุดอ่านี่เอาเพตินอลไปก่อนนี่ อ่ะ นี่ อ่านี่นี่นี่บำรุงข้อเอาไป เดี๋ยวเดี๋ยวอีกอันหนึ่งนี่อ่ะไป อ่านั่งลงอ่ะ กล้วยตบปากล้างปากไปชิ้นหนึ่ง โอเคสำเร็จ ถึงตาแม่กินกาแฟมั่งโอเค โอเค <laughs> อ่ะพี่เสือพี่เสือพี่เสือโน่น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  เอออยากกินกล้วยอ่ะพี่เสือมานั่งดีๆเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นสิ ใจเย็นเย็นรอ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 ห้วย อ้าวเออ อืม พอก่อนหรือยังให้แม่กินกาแฟมั้งยังไม่ไม่ได้กินเลยเนี่ย ฮะ ไม่ได้กินกาแฟเลยเนี่ย ขอกินกาแฟก่อนนะ นะ โอเคนะ อ่ะ เอาไปไหน ส้มก็กินไปแล้วลูกนึงจะเอาไปไหนอีกเนี่ย แม่โอต้องล่ามเนาะฝนตกเปียก เดี๋ยวจะให้น้องใส่เสื้อกันฝนละ อ่ะ อ่ะ ไปไหนล่ะไปไหน ฮะ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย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  อ่ะโอ๊ยตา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 ยเอานิ่ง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 เอ้ยพังหมด ห่วย